ครับสวัสดีครับ มิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ช่องวสันต์ดาวเทียมครับได้มาอยู่ที่ สาน้ำ แห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านสโนตำบลสโนอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง เมื่อนี้ผมได้มาถ่ายทำคลิปสั้นๆไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นการ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวบ้านสโน ตำบลสโนนะครับทั้ง4หมู่ แล้วก็กลุ่มธนาคารต้นไม้ ของสโนนะครับ คือนโยบายของการที่ผมมารับทราบเหมือนกันคือ เพิ่นได้มีกิจกรรมครับจากกิจกรรมขึ้นในภายในวันที่24นี่ครับ24สิงหาคม 2565นะครับเพื่อเป็นการ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ของแม่นะครับแม่ของแผ่นดินนะครับ มันก็เลยทำความสะอาดนะครับ ไว้ตั้งแต่มื้อนี้ เพราะฉะนั้น ต้นไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ คือต้นไม้ที่เกิดเองนะครับแต่ว่าจะมีการเพาะ นำต้นไม้จาก ศูนย์เพาะชำแล้วก็ของทางธกส.หน่วยงานธกส.นะครับมาปลูกอีก เสริมนะครับให้มันเป็นป่า ถึงเป็นที่สาธารณะนะครับเป็นการปลูกป่าเพิ่ม ความเขียวเพิ่ม ทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ ผมก็เลยได้มาถ่ายทำคลิปสั้นๆไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับก่อนที่จะมีการปลูกภายในวันที่24นี่ครับ ก็เลย อยากเว้าถึงเรื่องการปลูกป่านะครับปลูกป่านี่เป็นความดีนะครับเป็น ความดีของคนปลูกคือได้ปลูกแล้วก็มี ความรู้สึกว่าสบายใจร่มเย็นสบายใจแล้วก็ปลูกป่าให้ กับ มวลหมู่คนนะครับทั้งหลายแล้วก็สัตว์นำครับ แต่ก่อนสิปลูกนะครับเพิ่นได้ทำความสะอาดนะครับตัดต้นไม้ที่มัน เกะกะออกนะครับเอาลงสระ เห็ดเป็นเหยาะไว้ให้ปลามันอยู่นะครับเอาหญ้าลงไว้ให้ปลามากินนะครับพอมีการปล่อยปลานำภายในวันที่24นี่ครับ พื้นที่อยู่นี่ประมาณ5 ไร่นะครับ ขุดสระไปเนี่ยเพื่อให้มีน้ำไว้ใส่ซอย เลี้ยงปลาไว้ให้นะครับ แต่ว่าปีก่อนๆนั้นเพิ่นก็ได้เฮ็ด การจับปลาครับขายบัตรก็พอได้อยู่นะครับขายบัตรจับปลา แต่เพิ่นในปีนี้ปีหน้านะครับเพิ่นสิเปิดอีกนะครับแต่ถ้าเมืองสิมีปลาหลายบ่เพิ่นสิปล่อยไว้ตั้งแต่ ยามนี้นะครับเนาะถ้าผ่านไปกับประมาณก็ถือว่ามันเมษาครับสิเปิดจับปลาอีกทีหนึ่ง ต้นไม้ที่เห็นนี่คือต้นไม้เก่านะครับมันเกิดเองมันนะครับแต่ว่า มื้ออื่นครับสิมาขุดหลุมครับที่มันว่างนี่ครับ คือบ่ปล่อยให้เป็นอวกาศครับให้เป็นอากาศให้เป็นอวกาศบ่ได้ครับต้องเป็นโอกาสทุกหม่องทุกซอย ทุกซอกทุกมุมนะครับของ พื้นที่สระนะครับ วันนั้นก็เป็นขอบสระ สระนี่จกเป็นสระสี่เหลี่ยมครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็คิดว่าเพิ่นเคยปลูกมาเทื่อนึงแล้วนะครับ ตั้งแต่10 ปีที่แล้วว่าซั่น ต้นไม้ที่ยังอยู่ที่มันใหญ่เนี่ยก็คือต้นไม้ที่ปลูกไว้แต่ว่าบ่มีการดูแลรักษา มันก็เลยห่างนะครับมันบ่ติดมันตายนะครับแล้วก็มีคน ส่วนมากก็งัวควายนะครับขึ้นมาเข้ามาเฮ็ดทำลายมาครับ แต่ปีนี้เพิ่นสิเอาแบบใหม่คิดว่าเป็นการรักษา แบบ คือปลูกแล้วมีการหดครับหดแล้วก็ดูแลรักษาจัดคนมาหดดูแลนะครับเนาะ ไถนาอยู่ไกลหรือว่าคนอยู่ไกลแถวนี้นะครับ แถวนี้เพิ่นก็เป็นหนองเก่านะครับหนองสาธารณะ เป็น รูปแบบในการปลูกป่าอีกแบบนึงนะครับ ที่พี่น้องสายสายเขียว ทุกท่านนะครับ อยากมีส่วนร่วมนะครับอยู่ที่บ้านเนาะ บ้านสโนตำบลสโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มารวมได้นะครับวันที่24บ่มีหยังหลายครับมีต้นไม้มากก็ได้ครับจอบเสียมบ่ต้องเอามาก็ได้เพราะเพิ่นสิขุดหลุมไว้มื้ออื่นนะครับ มื้อฮื้อก็ปลูก ก็ให้มารวมกันนะครับเนาะที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาเปิดงานนะครับแล้วก็ หัวหน้าธกสหรือผู้จัดการธกสมานำครับแล้วก็หัวหน้า ทุกฝ่ายทุกส่วนของธกสแล้วก็ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกับทีมงานนะครับที่มา คุยมือนี่ขุดหลุมแล้วก็กางเต็นท์นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาเกริ่นงานไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อเป็น เครื่องอย่างไรสายพานเพื่อ มิตรสหายสายเขียวที่อยู่ใกล้ๆนะครับอำเภอขุขันธ์นะครับ แวะมาปลูก ซอยกันนะครับดูแลรักษาก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งของคนที่อยู่ไกลแต่ซอยมากันปลูกนะครับ ครับผม ครับผมนั่นก็คือบรรยากาศในมื้อนี้นะครับเนาะครับการปลูกต้นไม้นั่น เป็นที่สาธารณะนั่นปลูกยากนะครับเฮ็ดยากนะครับกว่าสิมีคนปลูกได้บางคนปลูกแล้วก็ถิ่มเลยนะครับหันหลังให้เสียเลย กะบ่มีการเจริญงอกงามครับเพราะฉะนั้นก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับมาปลูกซอยกันนะครับเด้อ จากรายการคนกับป่า ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อขอบคุณครับ